สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีวางของชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการกระตุ้นเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี หรือแก้พลังงานร้ายแก้เรื่องร้ายประจำเดือนได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่าของชิ้นนี้ตั้งที่ไหนตั้งอย่างไรทำอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกอย่างละเอียดเลยสำหรับของชิ้นนี้หรือที่เขาเรียกกันว่าโง่อึ้งนั่นเองนะครับมันเจ๋งยังไงมันดียังไงมันช่วยคุณยังไงมันทำยังไงบอกหมดอย่างละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับสำหรับในแอปของเรานะครับมันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าทิศสำหรับวางโง่อึ้งประจำเดือนนะครับสิ่งนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับโง่อึ้งเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งดาวร้ายนะครับในหลักของวิชาฮวงจุ้ยสายซัมง้วนเหี่ยวคงกิวแซนะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าฮวงจุ้ยสายดาว9ยุคก็ได้นะครับมันเป็นความเชื่อเป็นหลักการของวิชานี้นั่นเองนะครับเป็นวิธีคำนวณเพื่อหาออกมาว่าไอ้ดาวร้ายประจำเดือนเนี้ยมันอยู่ที่ไหนซึ่งดาวร้ายประจำเดือนนี้จะเป็นดาวเลข5นะครับเลข5คนจีนเรียกว่าโง่นะครับก็เลยเรียกว่าโง่อึ้งนั่นเองซึ่งอึ้งแปลว่าสีเหลืองนะครับซึ่งดาวเลข5เนี่ยมันมีเป็นดาวพลังงานสีเหลืองเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกดาวนี้ว่าโง่อึ้งชื่อของเขาคือดาววิบัติเพราะฉะนั้นเขาจะส่งผลในเรื่องที่เราไม่คาดฝันเรื่องร้ายกาจต่างๆเรื่องรุนแรงอุบัติเหตุโชคร้ายนะครับรวมไปจนถึงความเลวร้ายต่างๆความไม่ดีต่างๆเนี่ยไปจนถึงขั้นรุนแรงเลยเนี่ยเกิดขึ้นกับดวงเราได้เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ซึ่งดาวตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนและก็เปลี่ยนไปทุกปีด้วยนะครับไม่ได้คงที่อยู่ตลอดเป็นหนึ่งในวิชาดาวเหินนั่นเองตรงนี้เนี่ยเราต้องกังวลเราต้องกลัวไหมนะคำตอบคือเราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับโง่อึ้งมาตั้งแต่เกิดแล้วทุกคนเจออยู่เป็นประจำนะครับโง่อึ้งเนี่ยจะย้ายทุกเดือนอยู่แล้วมันต้องเจอประจำจริงไหมเพียงแต่ว่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อเจอปัจจัยครบ2ประการประการแรกก็คือ 1 มันไปย้ายอยู่ในทิศที่เป็นฮวงจุ้ยร้ายของบ้านคุณนะครับเช่นตรงนั้นสกปรกตรงนั้นมืดอับตรงนั้นเป็นห้องน้ำห้องท่าเป็นสิ่งที่ร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยสกปรกมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกับปัจจัยที่2ก็คือคุณต้องดวงไม่ดีชงบ้างดวงตกบ้างหรือสัมผัสกับพลังงานนั้นได้เท่านั้นนะครับต้องเจอ2ปัจจัยนี้เท่านั้นดาวโง่อึ้งถึงจะส่งผลร้ายต่อตัวท่านหรือคนในบ้านคนใดคนหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นในเมื่อ1เนี่ยเราไม่รู้ว่าฮวงจุ้ยเราถูกหรือเปล่าหรือ2เราไม่รู้ว่าดวงเราตกหรือเปล่าในทางพื้นฐานถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยดังนั้นเราอาจจะใช้วิธีป้องกันไว้ก่อนได้นะครับว่าทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดนั่นเองนะครับหรือใครก็ตามที่กำลังเจอเรื่องร้ายอยู่กำลังโดนคดีความมีอุบัติเหตุมีเรื่องไม่คาดฝันมีแต่เรื่องเข้ามาหลายๆเรื่องประเดประดังก็สามารถแก้ไขด้วยวิธีนี้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหัวข้อนี้นะหัวข้อทิศสำหรับการวางโง่อึ้งประจำเดือนเนี่ยเขาจะคำนวณมาให้เลยว่าดาวร้ายตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ทิศไหนของบ้านคุณนั่นเองนะครับอย่างตัวอย่างเดือนนี้เขาบอกว่าอยู่ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับดังนั้นคุณก็ต้องแก้ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับวิธีการแก้ก็คือเราจะวางของชิ้นหนึ่งที่เราตั้งชื่อเดียวกันกับชื่อดาวร้ายนี่แหละก็คือชื่อว่าโหงวอึ่งซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยมันคือของที่เอาไว้แก้ดาวนี้โดยเฉพาะหลักการของการตั้งของชิ้นนี้ก็คือให้คุณไปหาขวดแก้วใสที่มองทะลุได้เป็นขวดแก้วใสเท่านั้นนะครับให้คุณใส่เกลือทะเลเข้าไปสักประมาณครึ่งขวดนะครับและก็ใส่โลหะที่เป็นเหรียญนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้เหรียญจีนจักรพรรดิก็ได้หรือใช้เหรียญบาทก็ได้ใช้เหรียญ10ก็ได้ใช้เหรียญ5ก็ได้ใช้เหรียญอะไรก็ได้ที่ขอเป็นโลหะโดยผมขอให้เป็นเหรียญเงินทั้งหมด6เหรียญเหรียญทอง1เหรียญหรือคุณจะทำสลับกันก็ได้เช่นเป็นเหรียญทองทั้งหมด6เหรียญเหรียญเงิน1เหรียญเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะใช้เหรียญ2บาท6เหรียญและก็เหรียญ5บาท1เหรียญหรือถ้าขี้เกียจคุณจะใช้เหรียญ10บาทเลย6เหรียญก็ได้เช่นกันนะครับไม่ต้องมีเหรียญเพราะเหรียญ10บาทมีทั้งเงินทั้งทองแล้วใช่ไหมไม่ต้องมีเหรียญทองเหรียญเงิน1เหรียญแยกมาแล้วไงก็ใช้เหรียญ10บาทไปเลย6เหรียญรวมกันเลยก็ได้นั่นเองนะครับคุณใช้เหรียญเหล่านี้วางบนเกลือพอวางแล้วให้เติมน้ำลงไปให้ปริ่มเหรียญเลยให้ท่วมเหรียญนะครับนะไม่ต้องล้นมากนะครับให้มันท่วมแค่นั้นก็พอแล้วเนาะหลังจากนั้นให้เอาขวดนี้ปิดฝาให้แน่นไปวางนะครับหรือใส่ไว้ในถาด มีถาดรองหน่อยนะครับไปวางนะเหตุผลที่ต้องปิดฝาหรือใส่ถาดรองนะครับและยิ่งเป็นถาดโลหะได้ยิ่งดีนะ super perfect นะครับเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเกลือมันสามารถไต่ขวดได้นะครับเวลาทิ้งไว้นานๆมันจะไต่แล้วมันจะลดออกมานอกขวดบางทีมันเลอะเทอะและมันเป็นของสกปรกนะครับเราไม่ควรสัมผัสนั่นเองดังนั้นเราจึงควรจะมีฝาปิดสนิทหรือถาดโลหะรองเพื่อกันเกลือมันล้นออกมาแล้วหล่นลงไปตามพื้นนะครับตามโต๊ะเราจะเอาของทั้งเซตนี้นะครับไปวางไว้ตามทิศที่แอปมันบอกมานะครับแอปบอกว่าทิศสำหรับวางโง่อึ้งประจำเดือนให้วางตรงไหนให้วางตามนั้นคุณสามารถดูได้ทุกวันนะครับมันเปลี่ยนทุกเดือนนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนเป็นทิศอื่นแปลว่าคุณสามารถเอาออกได้แต่ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนอย่าเพิ่งไปเอาออกตั้งเอาไว้ทิศนั้นตั้งไว้ตามทิศนั้นของบ้านคุณตั้งภายในบ้านนะครับอย่าตั้งภายนอกนะและก็ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปสัมผัสเขาไม่ต้องไปเช็ดไม่ต้องไปถูไม่ต้องไปอะไรเลยสามารถวางได้จะวางบนตู้บนโต๊ะบนชั้นบนพื้นได้ทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ที่สูงไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ต่ำสามารถวางได้ทุกตำแหน่งแต่ขอให้อยู่ในทิศนั้นของบ้านเข้ามุมเอาไว้ก็เป็นพอนั่นเองนะครับสำหรับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกลางบ้านสามารถตั้งได้ด้วยเช่นกันเนาะแต่ว่าอย่าไปตั้งเอาไว้กลางพื้นเปล่าๆโดดๆนะครับเพราะเดี๋ยวเตะล้มทำหกทำแตกจะไม่ดีเอานั่นเองนะเพราะฉะนั้นกรณีที่ดาวโง่อึ้งเนี่ยมันอยู่ที่กลางบ้านแนะนำว่า ตั้งได้เฉพาะบ้านที่กลางบ้านของคุณเนี่ยมันเป็นตู้เป็นเตียงเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยเอาไปตั้งก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เกะกะรกนะครับและเกิดการหกการแตกขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการทำลายทิ้งนะครับเมื่อมันผ่านเดือนไปแล้วเนาะมันเปลี่ยนทิศแล้วมันย้ายทิศแล้วนะครับคุณดูได้ในแอปนะแอปจะบอกว่ามันย้ายทิศเมื่อไหร่วันไหนคือดูได้ทุกวันแหละเพราะวันไหนที่มันเปลี่ยนทิศเนี่ยทิศมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับคุณสามารถทำลายทิ้งได้นะครับวิธีการทำลายทิ้งก็คือให้คุณใส่ถุงมือก่อนนะครับ แล้วก็หยิบทั้งเซตนั้นไปเลยนะเอาไปล้างนั่นเองเทลงท่อได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานตามปกติล้างทุกอย่างให้สะอาดทั้งภายนอกภายในนั่นเองนะครับส่วนเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเหรียญจักรพรรดิจีนเนี่ยคุณสามารถทิ้งได้เลยแต่ถ้าเป็นเหรียญบาทเหรียญเงินเหรียญที่สามารถใช้การได้คุณแนะนำให้ล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะแล้วก็เช็ดให้แห้งหรือผึ่งให้แห้งนะครับและคุณก็สามารถนำเหรียญนำเงินตรงนั้นไปบริจาคทานไปทำสิ่งต่างๆได้ไม่มีปัญหาสามารถทำได้แต่ไม่แนะนำให้หยิบมาใช้นะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่าโดนเกลือนะครับเพราะว่าเกลือจะเป็นสิ่งที่สกปรกมากอาจจะมีพลังงานร้ายแฝงอยู่ในนั้นด้วยซึ่งถ้าเราเอามือเปล่าของเราสัมผัสเกลือเนี่ยอาจจะส่งผลให้เราได้รับพลังงานไม่ดีติดมาได้นะครับอันนี้เป็นหลักของพลังงานนะฮะดังนั้นจึงแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนั่นเองในการทำความสะอาดสำหรับขวดแก้วสามารถเก็บไว้ใช้ได้ถาดรองหรือฝาปิดถ้ายังสะอาดอยู่ยังไม่ขึ้นสนิมแต่อย่างใดก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้งานในเดือนต่อไปหรือย้ายที่ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นขี้เกียจหาของนะครับสถาบันเรามีบริการตรงนี้ให้ก็สามารถทักไลน์แอดเข้ามาเพื่อสอบถามได้ว่ามีขายโงอึ้งหรือเปล่านะครับเราจะมีโงอึ้งเป็นเซตให้เลยนะครับซึ่งคุณสามารถซื้อไปแล้วไปตั้งได้เลยไปผสมได้เลยมีวิธีให้นะและถ้าเกิดว่าเดือนหน้าเดือนต่อไปอยากจะย้ายที่มีขายแต่ไส้ในให้ด้วยนะครับผมก็สามารถทักทายเข้ามาได้เรามีบริการตรงนี้ให้นั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการวางวิธีการทำลายนะครับแล้วก็วิธีการทำโงอึ้งนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับก็สามารถเอาวิธีเหล่านี้ไปทำตามได้เลยนะครับซึ่งวิธีเหล่านี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนอยู่แล้วคุณก็สามารถย้ายที่ไปทุกเดือนได้นั่นเองนะครับสามารถทำเฉพาะช่วงที่มีเรื่องวุ่นวายเรื่องร้ายก็ได้นะครับหรือจะทำต่อเนื่องทุกเดือนก็ยิ่งดีบางเดือนเนี่ยมันจะได้เกณฑ์พิเศษด้วยที่เขาเรียกว่าเบญจพูดนำโชคซึ่งบางเดือนเนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นได้โชคดีแบบพลิกผันเลยก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับซึ่งก็จะมีบอกในแอปเป็นเดือนๆไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นก็สามารถ follow ทิศในการวางเหล่านี้ตามเดือนได้เลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ง่ายๆนะครับแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะสามารถแก้ให้กับได้บ้านทั้งหลังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าส่งผลต่อคนใดคนหนึ่งส่งผลต่อคนทั้งหลังได้ด้วยนั่นเองนะฮะก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่แอปเรามีสามารถนำมาใช้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้นะเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมดวงนะครับในแอปของเรามีบอกเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากอาหารแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของเพลงเสริมดวงด้วยนะครับผมจะมาบอกเทคนิคแล้วกันว่าเราควรฟังเพลงแบบไหน นะแล้วเพลงมันเสริมดวงได้จริงหรืออาหารมันเสริมดวงได้จริงหรือไม่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องนี้กันในคลิปถัดไปเอาละครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะเวลามีเทคนิคการใช้แอปใหม่ๆฟีเจอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเราจะมาอธิบายแบบนี้ทุกคลิปเลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะหวังว่าจะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เป็น guideline กับชีวิตนะครับมีพลังใจพลังงานที่ดีแล้วก็สามารถใช้ชีวิตดีๆในทุกๆวันได้ตลอดไปนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับผม